สวัสดีทุกทุกท่านนะสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาที่ ที่นี่นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นสกายวอล์กของเมืองกาญจนบุรีครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแควนะครับ ด้านนี้จะเป็นแม่น้ำแคว แม่น้ำแควน้อยนะครับด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแควใหญ่ ซึ่งไหลมาประจบกันนะครับด้านนี้ก็ไหลมาด้านนี้ก็ไหลมาจากทางเหนือนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะไปประจบอยู่ฝั่งนี้ นะครับ นะครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็นหอเดี๋ยวรายละเอียด พร้อมทั้งบัตรที่จะนำขึ้นนะครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับทางด้านนู้นครับผม สถานที่ขึ้นนะครับเป็นบัตร เพื่อที่จะขึ้นไปสกายวอล์กของเมืองกาญนะครับผู้ใหญ่ก็ หกสิบบาทนะครับต่อหนึ่งท่านนะครับ ของที่ห้ามขึ้นนะครับหรือว่าเอามาแล้วต้องฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ ก็จะมี ขาตั้งกล้องนะครับเครื่องดื่มนะครับ ไม้เท้าร่มห้ามเอาขึ้นนะครับ เพื่อนๆพอเข้ามานะครับด้านนี้ก็จะมีรองเท้าพึ่งซึ่งรองเท้านี้ เป็นรองเท้าสวมของเรานะครับ นะครับอย่างเช่นนี้นะครับ ต้องสวมเข้าไปที่รองเท้าเรานะครับ ทุกทุกท่านนะครับนะ รวมทั้งเด็กด้วยนะครับเพื่อนๆเด็กก็สวมด้วยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นลิฟต์มาก็จะเป็นถึงชั้นสี่นะครับเพื่อนๆครับชั้นสี่ ครับชั้นสี่ก็จะสู่ประตูสกายวอล์กนะครับ นี่ก็ เดินไปได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้ก็ความสูงที่สิบหกเมตรนะครับ ความสูงที่สิบหกเมตร นะครับด้านด้านด้านที่ท่านมองเห็นอยู่นี้เป็น แม่น้ำแควใหญ่นะครับผม นะครับเป็นแม่น้ำแควใหญ่
Конечно, вот у меня, конечно.
นะครับความสูงสิบหกเมตรก็ราวๆตึกสี่ชั้นนะครับ สี่ห้าชั้นประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่ก็ ให้เพื่อนได้ชมนะครับ นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เจอกับผมครับหนุ่มออนทัวร์แล้วมาชมด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ที่ไหลมา ประจบกันและตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นสกายวอล์กนะครับ ความสูงก็เหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบหกเมตรนะครับด้านหลังผมนี้เป็น แม่น้ำแควน้อยนะครับที่มองเห็นอยู่นะครับแม่น้ำแควน้อยทางด้านนี้นะครับผม ที่เรามองลงไปนี่ความสูงก็ได้พอประมาณ ครับ
ค่อยเดินหนูค่อยเดินลูก หนูจะมองข้างล่างที่ลูกหนูมองข้างบน หนูมองไปข้างหน้า
ด้านนี้เป็นฝั่งทางด้านใต้นะครับเพื่อนๆด้านใต้ ก็จะเป็น วิวที่สวยงามนะครับ มองไปก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ถ้ามาก็จะให้มาช่วงเช้าๆนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงนะครับ อ่าแปดโมงเป็นต้นไปนะครับผม ช่วงเย็นก็จะอยู่ที่ เอ่อวันหยุดจะเป็น สิบเก้านาฬิกานะครับถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์อังคารพุธถึงศุกร์เนี่ยอ่าจะอยู่ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็จะปิดแล้วนะครับเพื่อนๆ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆก็เชิญนะครับ เที่ยวเมืองไทยให้ครบก่อนนะครับแล้วค่อยไปเที่ยว เอ่อนอกนอกเมืองไทยนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นแม่น้ำแควน้อย นะด้านนี้ก็ จะเป็นแม่น้ำแควใหญ่นะครับเพื่อนๆ ซึ่งแม่น้ำแควใหญ่กับแควน้อยมาประจบกัน นะครับตรงนี้ ตรงนี้เลยครับตรงที่เรายืนอยู่นะครับ นะครับตรงที่เรายืนอยู่นะครับ ก็จะเป็นที่สร้างสกายวอล์กแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คของเมืองกาญนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็จะจำกัด ให้เข้าได้แค่สิบห้าท่านนะครับ นะครับด้านนี้นะครับสิบห้าคนนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่องหนุ่มออนทัวร์ไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube หนุ่มออนทัวร์นะครับ ที่วันนี้ก็พามาเที่ยวที่เมืองกาญนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น เอ่อสกายวอล์กนะครับ แห่งเมืองกาญนะครับ ชมนะครับ ด้านนี้จะเป็นแพนะครับ ด้านนี้จะเป็นแพนะครับ แพซึ่ง เอ่อจะลากผ่านนะครับ ที่จะลงนะครับ นะครับ ตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำน้อยเออแม่น้ำแควน้อย ด้านนี้เป็นแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับเมืองกาญเลยนะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆครับ ที่ไหนมีที่แหล่งท่องเที่ยวเราก็จะเชิญชวนเพื่อนๆไปนะครับท่านผู้ชมไป อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับผมนะครับ บ๊ายบาย